เคเคต่อต่อต่อเมื่อกี้ไม่กดผิดเชี่ย
เหรอ
สองนาทีสองสามนาที
ได้เลยไปไปตัดต่อเองนะ
อืม
อย่าอย่าลงสองนาทีนะไม่ไหว เฮ้ยข่าวดีว่ะ
อะไรลุง ลุง
เมาส์อยู่ปะวะ
ข่าวดีลุงเป็นเกย์โอเค
ไม่ใช่เว้ยไอ้นี่ อะไรวะช่างแม่งเถอะกดเลยลูก
มูฟ
รีบไปรีบเสร็จทำให้เร็ว
<laughs> อ่ะรีบไปรีบเสร็จรีบทำให้เซล
รีบทำให้เร็ว ไปเต้วดิวเต้วดิวเต้วดิว
คนละทาง
ใครยิง
บ้านผมเรียกเตียว
ใครยิง นายรู้ไหมเราดิวไม่เร็วแต่เราแงะเซฟได้
ไม่รู้ แม่งเกรียนแซด
เอ้ยรีบไปเอาไปถึงดีกว่าตังค์ไม่พอ ช่วงนี้บ้านจนเนอะ
ลุง
เหลือตังค์อยู่สามพันเนอะ
ถึงลุงจะ แงะได้แต่ผมก็ดิวเร็วอะลุง
โอ้ยดิวเถอะ เฮ้ยนี่ไงหนึ่งกล่อง
ไม่ตรงนี้ไม่มี เฮ้ยไม่มีนี่หว่า
หนึ่งกล่อง
อัปเกรดดิวแบบ
ตอนนี้
มันอะลุงสองร้อยวิ ช่างแม่งแม่งรีสตาร์ทเอง
กด มามาอัปเกรดเองไง หนึ่งกล่อง เดี๋ยววะ
ลุงเพราะฉะนั้น
อีกกล่องนึง
help
เออ
help
เอ้ยอย่าเล่น
help
เดินลงมาเดินลงมา เดินดีๆขี้เกียจ
เหี้ย
ไม่ทันขาดคำ no <laughs> ไม่ต้องบอดไม่ต้องขอรอ
เชนไอ้นี่เร็วเชนไอ้นี่เร็วเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมาแล้ว เร็วเชนเชนเชน
ลุกขึ้น ไปเร็วหนึ่งหนึ่งเป่านี้ ขึ้นไปข้างบนเลยลูก
นายคือมันมีสองคนเล่นลำบากแน่นายรู้ว่า แม่งบูเดียวบูสอง
เอาเอ้ยมีสองเป่าเหรอเอ้ยมีสองปองเหรอ
ตรงนั้น
นายนายไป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 คุมฝั่งนู้นเถอะเราคุมฝั่งนี้เอง
อัปเกรดดิวก่อน
เอาไปเลยลูก
อืม
เดี๋ยวสิลูก
good
เออดีมากไปไปไป หมดหมดหน้าที่อะไปไป
ขอ อยากผลักแม่งตกเลย
เรามีบอดสองคนอยู่ไม่ต้องห่วง นายไปเลย
นายขอบอทตัวหนึ่ง
เอาเอาเอาไปตัวหนึ่ง
ห้องนี้ไม่มีอ่ะ ห้องนี้มีวะ
นายเราไปที่รักใคร่ของประชาชน มีแต่คนคอยรอบล้อม นาย นายทำอะไรอะ
เราบูเดียวโทษทีว่ะเราชอบบูเดียว เราก็ชอบตายเดียว
อุ้ย อุ้ย นี่ นาย นายไม่ไปคุมฝั่งนู้นเนี่ย
กำลังขึ้นมาอยู่นายทางขึ้นมันยากนะนายรู้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือมันอยู่คนละฟากตึกกันเลยอะนายมันมันเหนื่อยอะนาย เราใส่เกาะใหญ่สุดอะนาย เห็นใจกูบ้าง
เราเรา เราไม่ต้องกลัวเรื่องดาวเลยมีบอทคอยคุ้มข้าง
เราไม่ไปทิ้ง medic bag ตรงนี้กูไอ้เหี้ย
อุ้ยบูลโดเซอร์
โชคดี ผมคงช่วยลุงไม่ได้แหละ
โอ้ เฮล
ผมคงช่วยลุงไม่ได้นะ
บูลโดเซอร์
นอกจากลุงจะลากมันตรงหน้าต่างอะ ลากมันนางอย่างเงี้ยลุง
บูลโดเซอร์ เฮ้อ ฝากลูกเมียข้าด้วย
ลุงแล้วผมจะฮิวลุงไงวะเนี่ย
ไม่ต้องมีบอท
เยี่ยม
เอาวะ ตัวใครตัวมันน่ะบ๊ายบาย
ทางทางนั้นเลยกี่นาทีลุงไปดู
ดูไม่ได้มีตัวขวาง
ไม่มีเนี่ยไม่มีตรงนั้นนะไม่มี
นี่ไงไอ้เขียวตัวอะไร
ไหนลุง
อุ้ยเอาว่าเอาตัวรอดก่อนบอททั้งแม่ง
วูบมาอยู่กับกูวูบ ปิกาจู
เอารถเขียวหายเอาไปหาอะไรบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรลุง
เอาวุบโดนเลย
ตัวเขียวอ่ะเคนโลใช่ลุง
หายไปไหนวะ เออกลับไปแล้วดีมากไปรีสตาร์ทดิว
เดี๋ยวผมเอา ดูนะปรากฏการณ์ดิวรีตัสเอง
อือหือ
ดิวรีตัสเองดิวรีตัสเองสิลูกเร็วเร็ว ไม่ทัน
หมดดาว
ลุง บูโดเซอร์มันอยู่กับกู
อ่ะ บอกแล้วไม่เชื่อ
แน่นอก
บอทลาก่อน
แน่นอก
แล้วมีคนมาแทงมูฟแล้ว <laughs> โอ้นี่มันเหรอ
วูปินเข้าสุดี ลุง
เก็บยัง
เร็วช่วยด้วย
เราเราเราโลภมาก เหลือห้าสิบวิเราโลภมาก
โอ้ยเฮีย เรื่องเยอะมึงอ่ะ
โอ้ยตัวเขียวๆบอกดูว่าอยู่ไหน ช่วยด้วย
มันอยู่กับผม
เอ๊ะโอ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะโอ้โห
ปิกาจู
อุ้ยปิกาจู งานเชนโดนแล้วเชนโดนแล้ว
เราไม่มีอะไรเล่นครับ ตรงนี้มันใช่เงียบเหงาซะจริง
โอ้ยนั่นมันหมาแล้วบูลโดเซอร์
ยิงถัง ยิงถังแก๊สเล่นแบบ
บูลโดเซอร์ช่วยด้วย
สองฟ้ามันใช่เงียบเหงา ไม่เห็นมีอะไรลุงฟูเซอร์เซอร์ของผมมันตายไปแล้ว
โอ้เชิดบูลโดเซอร์
มันตายแล้ว รอมันตรงกระจกเลยลุง รอมันมาที่ตรงกระจก
หนึ่งเราเคลียร์เราพยายามเคลียร์อยู่ บูลโดเซอร์ down แต่ปิกาจูไม่ down ปิกาจู
ดู ดูสิลุงผมเสร็จยัง
อุ้ยอุ้ย ไปไปหนึ่งเออ
ฆ่าปิกาจูซะ
ตายเถอะ
เสร็จยัง
เสร็จยังวะอ่ะเสร็จแล้วโอ้นี่มันชีสเค้ก
อะไร
ไปกลับกลับกลับ
ไม่มีอะไร นั่นไง
นี่มันชีสเค้ก
ลุง surprise motherfucker
อ่ะ
เฮ้ย
ไม่โอ้โห รู้ไหมตำรวจมันดักหน้า
ไม่รู้ลุง
ไป
เยี่ยม
เร็ววิ่งกันเร็ว
sniper sniper โอ้ยหกนาที
ได้ information ไหม
ได้ได้ได้
โอเคแสดงว่าออกแบกได้
โอเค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 
อืม อันนี้ลูก ใครจะอยู่ข้างใครจะอยู่นอก ผ่านไปสองนาที
นายเราเราไม่รู้อะนะนาย <laughs> มันมี escape ไอ้เหี้ย
อีเหรอวะอุตส่าห์บ่นไปออกแบ็ก
เพราะฉะนั้นเราจะถ่ายกับ part day สอง day สอง day สอง escape สองแล้วกันเกียร์
โอเคไป กดเลยลูก
งั้นเราจะใส่สูตรนี้ไปแล้วกัน
ใส่ให้ลูกเจมเอาไม่ใส่สูทแต่มันหล่อเนอะ
ไม่เอาลูก กูเกรงใจ อะ เฮีย เฮียเฮียเฮีย เฮีย ลุง แต่มันเร็วจริงนะลุง
What?
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแอะ
โอ้ย
ที่
นั่น
สองทีดาว
เฮ้ย ยืนขึ้นดูแลทั้งหมด
ดีมาก
อะไรของนายได้ดาวทำไม
นายแต่เราวิ่งเร็วขึ้นมาเดิมเลย
นายเร็วขึ้นนะ โอ้จิบายบอดโดนตันเอาพลิกสิลูก
มึงพีคเหรอลุงมึงพีคเหรอลุง
ขี้เกียจเงี้ย เดินเงิน ไปหาเชนก่อนคิดถึงเชน
เชนวัดดาวหายลุงผมช่วยไม่ได้ลุง
รอ
ช่วยแพ้ทางบอท
โอ้
ลุงผมช่วยใครไม่ได้อะลุง ไอ้เฮียแล้วไปบอกกู
ไม่รู้ใส่เกาะใส่สูตรตลอดอะ
มันคือ มันคือความผิดพลาดอันใหญ่หลวง
เดี๋ยวบูไปทำอะไรต้องนู่น
แล้วทำไมลุงไม่มาแงะล็อก
เอ้าเอาเลยบอกว่าให้ลุงแค่
อื้อหือ
โอ้จะตายเอา
ลุง สองนัดเจาะเกาะ วูบมานี่ วูบ
ทำไมไม่บอกว่าให้เงี้ย
ลุงผมว่าวูบไม่น่ารอดอะ
บูว่ามันรอดแต่อะไรไม่ได้รอด
ประมาณนั้น
มาเงี้ยเสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้ว อืม
วิ่งเร็ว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 
ไม่ได้แบก โอ้ไม่ตายด้วย
ลุงเคยเห็นฮะบูเมื่อบูลโดเซอร์มันมันไอเนี้ยลุง มันจะวิ่งเร็วขึ้น เปลี่ยนเกาะปุ๊บแม่งวิ่งเร็วขึ้นโคตรเลย
เราบอกได้แล้ว เกาะเดียรอสุด
นายเหมือนเราจะวิ่งเร็วกว่านายเลยนะ
อุ้ยรู้ อุ้ยอุ้ยเดินหนีคิวกัน นายนายนายถึงนายจะวิ่งเร็วกว่าเราแต่เราก็รอกว่า
จ้าจ้า
มามาเดี๋ยวเราเราวิ่งกันเถอะ ประเพณีวิ่งควายเริ่มขึ้นแล้ว
แดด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 
จุดเริ่มต้น นายมาเร็ว
แป๊บนึงนายเอากระสุนแบบ
นะ
ลุง
ใครวิ่งใครวิ่งมาหาผมเดี๋ยวไม่ดาวคนนั้นชนะ เดี๋ยวแดกเลือดไปหนึ่ง ใจะยินลูก เอานะ เดี๋ยวอยู่ที่กันกันเดี๋ยวหาว่าเกียร์อีก
อย่าเล่นเลยนะอย่าขอร้อง
งั้นหนึ่งสองสามไปเลยลูก โอ้ย ขอบใจที่ช่วยเรายิงลูก กูวิน กูวิน เอ้า โดนเลยวะ
บูมมันเฮียอะไร
กูวิน
ลุง
ไหนวูวูเป็นไรวะ
ใครวิ่งใครวิ่งกลับก่อนชนะ
เฮ้ยใจเย็นสิลูก
ใครขึ้นทีหลังเป็นเกย์
เฮ้ยใจเย็นสิลูกไม่ออกตัวก่อนไม่เกินนะ ไม่ออกตัวก่อนนะ เราต้องไปพร้อมกันสิลูก
ที่เมื่อกี้ลุงยังออกตัวก่อนเลยผมยิง
ออกตัวก่อน เอาเสมอกัน อืม
ลุงถ้าฮอมันอยู่ตรงนู้นใครวิ่งถึงก่อนชนะใครสุดท้ายเป็นเกย์
โอเค แต่ปัญหาคือหัวไม่อยู่เนี่ย
อีกสามสิบวิ ลุงเพราะฉะนั้นไปคุมข้างล่างลุงข้างล่างข้างล่างเลย
โอเคงั้นตัวใครตัวมันนะ เดี๋ยวเขาแดกเลือดเลือด
ลงมาคุม ลงลงมาคุมข้างล่าง ชั้นใต้ดินเลยลุงใต้ดินเลยลุง
อยากกิน
ใต้ดินลง
อุ้ย
ลงมา
เฮ้
ขึ้นเร็วสามสองหนึ่งไป
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
ตีประตู
เฮ้ย
เหี้ย
ได้เว้ยได้เว้ยเอ้ยติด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 กำแพง ติดยังไงอุ้ยเข้าเข้าพร้อมกันนะรอ
ผมเข้าก่อน
เข้าพร้อมกัน
โอ้ยอยู่เข้าก่อน
เข้าพร้อมกันลูกอย่าลืม ไม่ติดช่างแอร์ แอร์มันกดทีน